จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสายเลือดมนุษย์เริ่มขึ้นแล้ว4ยุคทองของเอฟ23ล้านปีก่อนโลกเข้าสู่ยุคไมโอซีนป่าแอฟริกาเต็มไปด้วยเอฟนานาชนิดลิงไม่มีหางตัวแรกแรกเริ่มปรากฏตัวพวกมันมีขนาดใหญ่กว่าเคลื่อนไหวคล่องแคล่วกว่าและฉลาดกว่าจากกลุ่มนี้เองเกิดการแยกสาขาสำคัญหลายครั้งลิงแก้วแยกออกไปเป็นคนละสาย อูรังอุตังแยกออกไปอาศัยในเอเชียกอริลลาแยกเป็นสายของตัวเองและสุดท้ายเจล้านปีก่อนเกิดการแยกครั้งสำคัญที่สุดบรรพบุรุษร่วมของเรากับชิมแปนซีเลือกเส้นทางที่แตกต่างชิมแปนซียังคงอาศัยในป่าส่วนบรรพบุรุษของเราเลือกเส้นทางที่แตกต่างเส้นทางที่จะเปลี่ยนโลกตลอดกาล 5. การก้าวแรกบนสองขา สิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่เป็นกระบวนการยาวนานหลายล้านปีสาเหตุหลักคือสภาพอากาศโลกเริ่มเย็นลงป่าแอฟริกาค่อยๆหดตัวทุ่งหญ้าขยายใหญ่ขึ้นบรรพบุรุษของเรานั้นหาอาหารบนต้นไม้ยากขึ้นต้องลงมาเดินบนพื้นดินมากขึ้นและที่นี่เองการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นการยืนสองขาไม่เพียงแต่ช่วยให้เห็นทางไกลข้ามทุ่งหญ้า แต่ยังทำให้มือว่างจากการเดินพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์วันที่เราลุกขึ้นยืนและมองเห็นอนาคต3.2ล้านปีก่อนในทุ่งหญ้าแอฟริกามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่เคียงข้างลำธารเธอสูงเพียง1เมตร10เซนติเมตรแต่เดินสองขาได้อย่างคล่องแคล่วแม้จะยังปีนป่ายเก่งอยู่ชื่อของเธอในโลกวิทยาศาสตร์ ลูซี่ลูซี่และเผ่าพัน์ธุออสตราโลพิเทคัสของเธอเป็นสะพานเชื่อมระหว่างลิงกับมนุษย์พวกเขาเดินสองขาแต่ยังมีสมองเท่าลิงยังปีนป่ายเก่งยังไม่ใช้เครื่องมือแต่พวกเขาคือก้าวแรกในการเป็นมนุษย์ออสตราโลพิเทคัสมีหลายสายพัน์ธุบางตัวอ่อนโยนบางตัวแกรง่งบางตัวกินพืชหนักปากบางตัวกินอาหารหลากหลายแต่มีสายพันธุ์หนึ่ง ที่จะก้าวต่อไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามและรับชมคลิปครับ